ประกาศประกาศพี่น้องข่าวดีครับข่าวดีมื้อนี้พ่อชลคนเขมราฐจะเอาข่าวดีมาบอกมากล่าวพ่อแม่ เอฟ ซี พี่น้องนะครับหลายท่านก็ฮู้แล้วหลายท่านก็บ่ทันได้ฮู้เนาะในเรื่องวันนี้นะครับน้องอุ๋งอิ๋งบอสโจแล้วก็ สาวน้อยเพชรบ้านแพงบางส่วนนะครับจะเดินทางไปที่ ซอยรางน้ำนะครับ ไปร่วมรายการคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดหรือว่าจะไปเดินพรมแดงนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้บอสโจเพิ่นก็ได้ โพสต์ไว้เมื่อคืนนี้ว่าจะมีใครบ้างที่จะไปร่วมงานในคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดในครั้งนี้นะครับที่ซอย รางน้ำนะครับณโรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำวันที่ยี่สิบเจ็ดเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่มีไปในที่บอสโจเพิ่นได้โพสต์เมื่อคืนก็คือมีพ่อโจอุ๋งอิ๋งออมแอมเพชรบ้านแพงนะครับน้องออมแอมนี่ก็เพิ่งจะประสบอุบัติเหตุเมื่อวานแต่กะน้องก็บ่เป็นหยังกะจะร่วมไปไปร่วมรายการในครั้งนี้ด้วยถือว่าเป็นเกียรติของแต่ละคนนะครับได้ไปร่วมรายการนี้ ชมพู่เพชรพลอยณัฐสุรศักดิ์ เสดิร์ดแบนนะครับแล้วก็ ไปร่วมงาน ในครั้งนี้นะครับมีอยู่หกคนพ่อโจอุ๋งอิ๋ง ออมแอม ชมพู่เพชรพลอยแล้วก็ณัฐสุรศักดิ์เสดิร์ดแบนนะครับนะจะไปร่วมรายการในครั้งนี้ด้วย เอฟ ซี แฟนครับ ต้องอย่าพลาดนะครับอย่าพลาดเวลา สิบสี่นาฬิกาเพิ่นจะไลฟ์สดให้เมืองทาง Facebook คมชัดลึกแล้วก็ YouTube คมชัดลึกนะครับเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปแต่ท่านย่านเผลอย่านพลาดย่านลืมก็ เปิดช่องไว้เลยนะครับเปิดไว้เลยเปิดทีมไว้เปิดเสียงดังๆจะได้ จะได้บ่หลงจะได้บ่ลืมนะครับโอ้ยมื้อนี้ เปิดไว้ก็น่าย่านลืมนะครับย่านบ่ทันย่านตกข่าวกับเพิ่นจังซี่ก็เปิดไว้นะครับแล้วก็อย่าลืมว่าวันนี้เป็นงานระดับประเทศแล้วน้องอุ๋งอิ๋งมีลุ้นสองรางวัลนะครับรางวัล เค เอ สาม แล้วก็รางวัลลูกทุ่งหญิงยอด ลูกทุ่งหญิง อย่างก็ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับเนาะตรงนี้น้องก็มี รุ่นคือกันนะครับก็ขอโทษด้วยพี่น้องที่บ่าวที่พ่อชลหลงไปนิดนึงนะครับคิดคิดบ่ทันนะครับ บ้านนี้ก็ งานวันนี้นะครับนะเป็นงานที่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลก ที่เป็น เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับไปช่วยกันโหวตใน เค เอ สาม นะครับในหมวดของ เค เอ สาม ช่วยกันโหวตบ่ว่าสิเป็นทาง ไลน์ ทาง Facebook แล้วก็ทาง Messenger นะครับไปช่วยกันโหวตจน น้อง ก็มีผล ผลการโหวตที่ดีที่ดีขึ้นในลำดับต้นๆนะครับก่อนจะปิดโหวตนะครับก็ถือว่าน้องได้ลุ้นได้ลุ้นได้ขึ้นได้ลุ้นในวันนี้นะครับ กับพี่แอนอรดีเนาะตามที่ได้เมืองข่าวมาก็ถือว่าเป็นรางวัลใหญ่รางวัลระดับประเทศรางวัลหนึ่งที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ลุ้นแล้วก็ผม พ่อชลก็อยากให้ น้องอุ๋งอิ๋งได้ลุ้นทั้งสองรางวัลเพราะว่ารางวัลนี้จะเป็นรางวัลประดับเกียรติยศของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งอีกรางวัลหนึ่งที่พ่อแม่ เอฟ ซี มีส่วนร่วมอย่างสูงสุดนะครับที่ได้ซอยกันโหวตซอยกันเชียร์ซอยกันแชร์ซอยทุกอย่างที่ ที่จะให้น้องได้รับรางวัลนี้นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิ๋งทุกคนนะครับที่ช่วยกันโหวตช่วยกัน เชียร์น้องอุ๋งอิ๋งใน หมวดหมวด เค เอ สาม นะครับให้น้องได้รับรางวัลนี้นะครับและอีกรางวัลหนึ่งก็คือ ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีของคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดกะหวังว่าอีหลากะจะบ่พลาดรางวัลนี้เช่นกันส่วนศิลปินอีกท่านหนึ่งก็คือน้องนัทสุรศักดิ์เนาะครับน้องก็มีชื่อ อยู่ใน รายการนี้เช่นกันก็อยากให้น้องได้รับรางวัลนี้คือกันถึง สมมุติว่าถ้าได้ก็ดีใจกับน้องน้องๆนำท่านบ่ได้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตตรงนี้ก็ เอาใจเชียร์ทั้งสองท่านนะครับ มื้อนี้พ่อชลก็แจ้งข่าวแจ้งข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปนี้พ่อชลลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ